สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานนะครับวันนี้โค้ชเตี้ยระดับตำนานจะมาวิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอล AFC Champions League นะครับนัดที่สามครับเป็นคู่พบกันระหว่าง ทีมโซเรนโซโอซาก้านะครับทีมดังจากประเทศญี่ปุ่นครับพบกับทีมสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้นะครับอยากให้ ช่วยกันครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เยอะๆนะครับผม ซึ่งคู่นี้ครับถือว่าเป็นคู่เอกเลยนะครับของทีมจากประเทศไทยนะครับทีม สิงห์เจ้าท่าการท่าเรือไทย เอฟ ซี พบกับทีมโซเรนโซโอซาก้านะครับ ซึ่งนะครับคู่นี้นะจะทำการเตะเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับของวันนี้นะครับที่สนามช้างอารีนาสเตเดียมครับของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับซึ่ง ทีมการท่าเรือนะครับได้เป็นเจ้าภาพในกลุ่มนี้นะครับ ถือว่าเป็นทีมตัวแทนจากประเทศไทยนะครับ ตอนนี้นะครับโซเรนโซโอซาก้านะครับแข่งมาสองนัดชนะสองนัดนะครับชนะทางกวางโจวแล้วก็ชนะทางคิชิส่วน ท่าเรือนะครับแพ้คิชิแล้วก็ชนะกวางโจว เอฟ ซี หรือกวางโจวเอเวอร์แกรนนะครับโอ้โหถือว่าคู่นี้นะครับ ซึ่งนะครับตอนนี้นะครับถือว่าทั้งคู่นะครับ ต่างก็อยากได้ชัยชนะครับแต่คิดแต่โซเรนโซโอซาก้าก็ถือว่าน่าจะลอยลำไปแล้วนะครับ ส่วนสภาพความพร้อมของทีมโซเรนโซโอซาก้าครับก็ถือว่า เป็นทีมที่ เล่นได้ดีครับตามสไตล์ของทีมญี่ปุ่นครับถือว่า โซเรนโซเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่ได้ยิงเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็เป็นทีมที่เขาเรียกว่า มีสติในการรับฟุตบอลที่ลึกนะครับแล้วก็ การเล่นกับทีมที่แบบเน้นแบบ pressing เพราะว่าฟุตบอลญี่ปุ่นเขาจะเน้นแบบ pressing นะครับ ก็คือว่า เน้นแบบอ่า pressing ในแดนบนแล้วก็ใช้ ตัดเกมในจังหวะที่ในแดนกลางของตัวเองนะครับโอ้โหถือว่าเป็นทีมที่ดีพอสมควรครับโซเรนโซโอซาก้านะครับไม่ง่ายนะครับ เพราะว่า ดูทรงแล้วโซเรนโซโอซาก้าน่าจะเข้ารอบได้นะครับส่วนสภาพความพร้อมของโซเรนโซโอซาก้าครับถือว่าน่าจะใช้นักเตะที่ ดีสุดลงสู่สนามด้วยเพราะว่าไม่มี ปัญหาอาการนักเตะบาดเจ็บหรือ ติดโทษแบนอย่างใดๆครับนักเตะถือว่าที่ดีสุดคือปากกระหลังจอมพังประตูคือ เทียเอโก้นะครับที่จะลงสู่สนามอย่างแน่นอนนะครับ ส่วน ความพร้อมของสิงห์เจ้าท่าครับการท่าเรือ เอฟ ซี ครับของกุนซือ สารวุฒิตรีพันธ์นะครับหรือว่าโค้ชวุฒินะครับถือว่าการที่แพ้ คิดฉีเนี่ยก็ถือว่าน่าจะเป็นบทเรียนของอ่าท่าเรือนะครับแต่ส่วน มาเจอกับทีมโซเลนโซโอซาก้าถือว่าเป็นทีมที่หนักเอาการครับเพราะว่า ทีม โซเลนโซโอซาก้าเนี่ยเป็นทีมที่มีตัวใหญ่และแผงเกมรับที่แข็งแกร่งแล้วการวางบอลเท้าต่อเท้าคือหรือว่าเป็นบอล pressing นะครับบอล first touch ค่อนข้างดีพอสมควรแล้วก็การตัดหลังครับหรือว่าวาง line up ในหลังแบ็กเนี่ยโซเลนโซค่อนข้างทำดีนะครับ ส่วนนักเตะของท่าเรือที่จะลงสู่สนามก็ไม่มีปัญหานักเตะที่จะบาดเจ็บใดๆนะครับ ส่วน ความพร้อมของ การท่าเรือนะครับตอนนี้ถือว่า ไม่มีปัญหาบาดเจ็บพวกประกรณ์เปรมภาคหรืออะไรพวกนี้น่าจะลงสู่สนามนะครับ ตอนนี้ครับเราลองมาดูว่าผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสู่สนามของทั้งสองทีมครับมาพบกับทีมโซเลโซโอซาก้าครับผู้รักษาประตูเป็นคิมจินยองนะครับเป็นผู้รักษาประตูชาวเกาหลีนะครับพวกนักเตะอย่างริกุมาสุดะนะครับแล้วก็เชียอาโก้นะครับถือว่าเป็น นักเตะปากหลังจอมแกร่งนะครับแล้วก็ ยูซาเกะมาฮาราชินะครับ อายุโมโตะเซโกะนะครับริกิฮารากาวะนะครับฮิโรชิคิยาทาเกะนะครับแล้วก็แล้วก็ ทาชูฮิโร่ทากาโมโตะนะครับอาฮิโรกิอาคุโนะนะครับ โมตาฮิกะนากาจิมะนะครับคู่ศูนย์หน้าเป็นอดัมทักกะถือว่าเป็นกองหน้าที่แข็งแกร่งพอสมควรของโซเลโซโอซาก้านะครับ ส่วนสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือนะครับของโค้ชอุสรวุฒิพันธ์น่าจะ นักเตะที่จะลงสู่สนามก็คือ ผู้รักษาประตูเป็นวรวุฒิศรีสุภานะครับนิติพงษ์เสลานนท์นะครับดาบิดโรเชล่านะครับเอเลียสดอลเลาะแล้วก็แบ็กซ้ายเป็นทิตาธรอักษรศรีนะครับ ส่วนคู่กองกลางเป็น โกซุนกินะครับศิวกรจักรุประสาทนะครับประกรณ์เป็นพักนะครับส่วนสามประสานในแดนบนเป็น เซจิโอโซเลสบอดินผาลาแล้วก็จอห์นบักโจนะครับ อย่างที่ผมได้บอกนะครับคู่นี้นะครับน่าจะเป็นการลงเอยที่ สิงห์เจ้าท่าถือว่าเกรดบอลยังต่างชั้นกับโซเลโซโอซาก้าผมยังมองที่ว่า คู่นี้นะครับให้ไปเลยนะครับโซเลโซโอซาก้าทีมดังจากแดนญี่ปุ่นนะครับไม่ผิดหวังครับเล่นโซเลโซโอซาก้า มีเก้าแต้มแน่นอนนะครับ ถ้าเราจะลองก็ต้องคิดหนักหน่อยนะครับโซเลโซโอซาก้ามาแน่นอนนะครับ ในท้ายที่สุดครับช่องเรามีสามช่องทางให้เราชมคือ Facebook YouTube Blockdit นะครับ The Mustard Seed Fc นะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์เยอะเพื่อให้ช่องเราพัฒนาคอนเทนต์ที่ดีต่อไปและอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลต่อไปนะครับฟันธงโซเลโซโอซาก้าครับผม